นะฮะ เป็นแค่บททดสอบแต่คุณชวนต้องออกเพื่อสร้างความมั่นใจการันตีว่าหมดหน้าตักแต่จังหวะนี้ยังไม่สุกงอม ต้องมีศึกใหญ่ที่เป็นของจริง วิเคราะห์ได้ดังนั้นไหมฮะ
ผมไม่ละผมไม่เห็นว่าเขาจะทำศึกใหญ่ได้
ในมุมมองของคุณวีระมองว่าวันนี้หมดแล้ว
คือผมเห็นว่าประชาชนผมเชื่อในประชาชนว่า
ครับ
ประเด็นมันไม่โดนใจ
ไม่โดนใจ
ฮะเมื่อไม่โดนใจเนี่ยให้คุณชวนออกมาเต้น10 วันก็ได้แค่นี้
ก็ได้แค่นี้
ฮะแต่ถ้าเมื่อไหร่ประเด็นโดนใจแล้วก็อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
นี่ย้อนกลับไปมองที่ ม็อบสวนลุมนะฮะ
ครับ
กองทัพประชาชนโค่นล้มระบอบทักษิณเนี่ยนะฮะ
ครับ
แก๊งนายพลนั่นแก๊งไอติมนี่แก๊งนายพลเนี่ยนะฮะ
ฮะ ครับ
และมีสองพลเรือนเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยไทยกร
ฮะฮะ ฮะ
พลสุวรรณ
ฮะ
พิเชษฐ์พัฒนโชติ
ครับ
วันนี้เกิดอาการ
มันก็คล้ายๆกัน
เกิดอาการเนี่ย
ฮะ มันคล้ายๆกัน
ยืนตายซากคือไม่มีมวลชนไหลมาสร้างพลังที่สวนลุมเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
จึงไม่กล้าเคลื่อนออกจากสวนลุม
ครับ
อะไรคือเหตุปัจจัย
ก็เช่นเดียวกันนะครับ
ทำไมทำให้อะไรที่ทำให้ฟืนมันเปียก
คือด้วยความเคารพต่อผู้ที่เป็นแกนนำมาเคลื่อนไหวนะผมไม่เคยดูถูกใครที่จะ
ครับ ครับ
มาชุมนุมมาใช้สิทธิตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
แต่ผมมองว่าประเด็นไม่โดนใจประชาชน
ครับ
เหมือนกัน
ครับ
กับพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
หมายความว่าประชาชนเขาไม่ได้เห็นว่าไอ้การออกนิกฎหมายนิรโทษกรรมซึ่งมันจะหน้าตาเป็นยังไงก็ยังไม่รู้เนี่ยแต่ว่าชื่อมันว่ากฎหมายนิรโทษกรรมเพื่อให้เกิดว่าลดความตึงเครียดในบ้านเมือง
ครับ ครับ
ลดบรรยากาศแห่งความขัดแย้งเพื่อจะก้าวไปอีกก้าวต่อไปสู่การปรองดอง
ครับ ครับ
มันเลวร้ายขนาดไหนที่ประชาชนบอกว่าไม่เอาไม่เอากฎหมายนี้
ครับ
ผมยังมองไม่เห็นคนไทยคนไหนเลยนะมันยังไม่เคยพบคนไทยคนไหนเลยนะว่าที่บอกว่า คนไทยอย่าปรองดองกันเลย
ครับ
นะ
ครับ
คนไทยอย่าสมานฉันท์กันเลย
ครับ
ให้มันตึงเครียดกันอยู่อย่างเนี้ย
ครับ
ผมไม่พบเลย
ครับ
เพราะนั้นคนที่เขาถ้าผมเท่าที่ผมเห็นก็คือว่าเขาอยากให้มีการพูดจากัน
ครับ
อยากให้มีการปรองดองกัน
ครับ
รายละเอียดยังไงก็ว่ากันไป
ก็ว่ากันไปเอาละครับ ผมจะชวนคุณวีระย้อนกลับไปเดินเล่นในสวนลุมต่อฮะชอบชวนผมออกจากสวนลุมเรื่อย <laughs> คืออย่างนี้ อาการยืนตายซากของม็อบสวนลุมกองทัพประชาชนนะฮะโค่นล้มระบอบทักษิณนะฮะ
ครับ ครับ
เป็นเพราะขาดทักษะในการนำม็อบ หรือเป็นเพราะอะไรฮะหรือเป็นเพราะท่อน้ำเลี้ยงไม่มาหรือเป็นเพราะอะไรฮะ
คือในความเห็นผมเนี่ยเรื่อง
จากมุมประสบการณ์ของคนทำม็อบ
ทักษะในการจัด ชุมนุมผู้คนเนี่ยนะ
ครับ
มัน ไม่มีความสำคัญอะไรมากมาย
ครับ
ไม่มีทักษะก็ได้
ไม่มีทักษะก็ทำม็อบได้เลยฮะ
ทำได้สบายเลยแต่ว่าติดฮะข้อสำคัญว่าประเด็นที่คุณยกมาพูดเรื่องอะไร
และติดด้วยเลยฮะ ครับ
ฮะถ้าประเด็นที่คุณยกมาพูดเป็นเรื่องโดนใจประชาชนเป็นเรื่องที่ประชาชนเขาอึดอัด
ครับ ครับ
เขากำลังต้องการจะพูดต้องการจะแสดงออกแล้วไม่มีใครจัดสักทีเพราะมีคนจัดแล้วก็
ครับ
ถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดมาได้เขามา
ครับ ครับ
แล้วติดไม่ต้องประสบการณ์หรอกครับทำซื่อๆนี่แหละทำตรงไปตรงมานี่แหละ แต่ว่าถ้าประเด็นมันไม่โดนใจอย่างที่ผมบอกว่าใครก็ฟื้นเปียกหมดอะ
ประสบการณ์ของคนทำม็อบมานะฮะ จะทำให้ฟืนมันแห้งจุดแล้วติด เรียกแขกได้ตามสมควร
ครับ
1ประเด็น2ทักษะในการทำม็อบด้วยหรือไม่
ใช่ทักษะก็คือเรื่องเอาแค่นี้ทักษะไม่ต้องมันหลายด้านแต่ว่าเราพูดประเด็นเดียวทักษะที่จำเป็นการอธิบายความ คุณมีขีดความสามารถในการพูดจา อธิบายความให้ผู้คนได้เข้าใจ หรือไม่
นี่คือทักษะละ
นี่จำเป็นแล้ว
มากกว่าเรื่องของประเด็นละ
ประเด็นสำคัญกว่า
เข้าใจก็คือต้องมีประเด็น
ฮะประเด็นที่หนึ่งอันดับหนึ่งคือประเด็น
ประเด็นต้องขายได้
ต้องโดนใจ
2ทักษะการทำม็อบ
สองคุณต้องอธิบายเก่งอีก
โอเคต้องมีทักษะ
ฮะ
ต้องมีทักษะ
ถ้าสองอย่างนี้ไม่มีนะยังไงคุณก็จุดไม่ติด
ความล้มเหลวของม็อบสวนลุมอีกประการหนึ่งมาจากขาดผู้นำไม่มีผู้นำทางจิตวิญญาณที่แท้จริงหรือเปล่า
ก็ เจ็ดคนก็เขาว่าเป็นผู้นำแล้วนี่
โอ้ทหารแก่ๆเป็นไม่ได้เหรอฮะ
อย่างนั้นเหรอ
ฮะฮะ
ทำไมล่ะ
ถ้าอย่างป๋าเปรมไม่ได้
ฮะ
ทหารแก่ๆอย่างป๋าเปรมไม่ได้แต่ทหารแก่ๆอย่างชัยสุรภาพ
ได้ไหม ยิ่ง ผมว่าป๋าเปรมก็ไม่ได้
อย่างอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่ป๋าเปรมก็ไม่ได้
ฮะฮะฮะ
ทหารอย่างป๋าเปรมก็ไม่ได้ผมจะบอกให้เอาลองสิลองสิอ่ะ
สิ่งที่น่าฉงนคือทหารแก่ๆเหล่านั้นเราจะนินทาเขาอย่างไรก็แล้วแต่เขาไม่โง่หรอก
ฮะ
เขาไม่โง่ไม่โง่ทั้งนั้นฮะ
ฮะ
ไทยกรพลสุวรรณนี่โอ้ ยิ่งกว่าไม่โง่อีก
ฮะ
พิเชษฐ์พัฒนโชตินี่ยิ่งกว่านกรู้อีกผู้นำรุ่น2พันธมิตรสมัยนั้นนะฮะ
อืม ฮะ
ทุกคนก็ผ่านอะไรกันมาเยอะการที่ยืนตายซากอย่างวันนี้ที่เห็นเนี่ย
ครับ
ไม่มาตามนัดหรือเปล่าถูกใครเบี้ยวหรือเปล่าหรือ
มันจะซ้ำซากมันจะซ้ำซากขนาดนั้นเหรอเรื่องไม่มาตามนัดเนี่ยงวดก่อนเนี่ยเสอ้ายของผมเนี่ย
อะไรหรือเปล่า ม็อบแช่แข็ง
ผมนั่นผมเคารพนะ
ไม่มาตามนัด
ส่วนตัวเคารพนับถือกัน
ครับ
เขาไม่มาตามนัดก็หนหนึ่งแล้ว
ครับ
ทีนี้พวกนี้มาทำใหม่แล้วเกิดมันจะซ้ำรอยจะหรือเรื่องมาตามนัดหรือไม่มาตามนัด
ก็ตรงนี้สิครับก็บอกว่าเขาไม่โง่เมื่อเขาไม่โง่เนี่ยการที่เขาเปิดหน้าท้าชกออกมาเต็มตัวอย่างนี้
ครับ
กล้าประกาศม็อบวันที่4 แล้วเมื่อวาน6สิงหาทั้งวันเนี่ยเขาประสานกับเวทีผ่าความจริงตลอดนะฮะ
ครับ ครับ
จนกระทั่งถึงเช้าวันนี้นะฮะ ในที่สุดเขาก็คงมีแผนที่จะเคลื่อนไปสมทบด้วยนะฮะ
ครับ
ม็อบผ่าความจริงไม่มีอุปกรณ์รับมือการสลายแต่ ทางซีกของสวนรุมเนี่ยเขาเตรียมอุปกรณ์รับมือการสลายม็อบเนี่ยครบถ้วนเลยนะฮะแต่ขาดมวลชนที่จะถืออุปกรณ์เหล่านั้นตามไปสมทบกับม็อบของผ่าความจริง
ครับ นั่นสิ ครับ
อะไรเกิดขึ้นกับม็อบสวนลุม
ก็ยังที่ผมบอก คือประเด็นเมื่อประเด็นไม่โดนใจ
ประเด็นขายไม่ได้ ทักษะไม่ดี
ทักษะไม่มี
ทักษะไม่มีประเด็นไม่ได้
มันก็ยาก หรือมิฉะนั้นเราก็ สมมุติไปในทางดีสำหรับเขา
ครับครับ
ก็อาจจะบอกว่า
ครับ ครับ
หนังมันยังไม่จบนะ
ครับ หนังยังไม่จบ
ก็ไม่แน่เขาอาจจะมีทีเด็ดที่ว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้กองทัพจากภาคเหนือมาภาคอีสานมาภาคใต้มาใครจะรู้ล่ะ
ผมจะค้างตรงที่ คุณวีระบอกว่า หนังยังไม่จบก็ได้ หนังยังไม่จบก็ได้วันนี้7 สิงหา
ครับ
วันศรีธนญชัยแห่งชาตินะฮะ
<laughs>
มันก็อาจจะแค่เป็นการทดสอบบางอย่างเดี๋ยวในช่วงที่2ผมจะกลับมาขอคำตอบเพิ่มเติม
ตกลง ได้ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมพักสักครู่ฮะ เอาละครับคุณผู้ชมเรากำลังสนทนาอยู่กับคุณวีระมุสิกพงศ์คนเคยทำม็อบมองม็อบประชาธิปัตย์วันนี้อย่างไรนะฮะไปสนทนากับคุณวีระกันต่อครับคุณวีระฮะ
ครับ
ลืมถามอยู่เรื่องหนึ่ง
นะฮะ
ครั้งม็อบแช่แข็งของเสยอ้ายเนี่ย
ครับ
เราได้เห็นภาพนะฮะของกองทัพธรรมสันติอโศกส่งคนมาช่วย
ครับ
อย่างน้อยก็เป็นครัวกลางเป็นคนส่งเสบียงอะไรต่อมีอะไรให้นะฮะแม้ว่าพันธมิตรประชาชนประกาศจะไม่เคลื่อนก็ตามนะฮะแต่ครั้งนี้
ใช่ใช่ ใช่
เราไม่เห็นภาพกองทัพธรรมของสันติอโศกเนี่ยส่งเสบียงมาช่วยเลย
ครับ ครับ
แปลกไหมฮะ
ตามความรู้ของผมเนี่ยผิดถูกไม่ทราบแต่ผมรู้ว่า
ครับ
สันติอโศกที่เขามาเคลื่อนไหวในอดีตเนี่ย
ครับ
เพราะเขามีความผูกพันกับพลตรีจำลองศรีเมือง
ครับ
ลึกซึ้งมาก จำลองศรีเมืองออกศึก เขาต้องมา
ครับ
สนับสนุน เขาแยกกันไม่ได้
ครับ
วันนี้เนี่ยพลตรีจำลองศรีเมืองอาจจะมีปัญหาส่วนตัวที่ว่าต้องตกเป็นจำเลยต้องประกันตัวจากศาล
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเงื่อนไขของศาลก็คงจะเหมือนพวกผมนี่แหละ
ครับ
ห้ามเคลื่อนไหวอะไร
ระวัง
แบบอย่างนั้นก็ต้องไม่เคลื่อนไหว
อ่ะ
เมื่อจำลองไม่เคลื่อนไหวก็สันติอโศกก็ต้องคิด
แล้ว ทำไมคราวม็อบแช่แข็งนั้นคุณจำลองก็ระวังก็คาคดีศาลอยู่เช่นกันมีเงื่อนไขการประกันตัวคาอยู่เช่นกันแต่ว่าสันติอโศกนี่ก็ยังส่งเสบียงไป
ครับ
อุดหนุนอยู่แต่ครั้งนี้ไม่เห็นนะ
ครับ ก็ผมว่า ครั้งนี้เนี่ยเขาก็คงทบทวนจาก ที่ผ่านมา
ครั้งที่แล้ว
บวกลบคูณหารดูแล้วว่า
คือประเมินแล้วรบอย่างไรก็แพ้
แล้วเขามีความผมคิดว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาออกนอกธรรมะมันมามากครั้งแล้ว
ไม่มาดีกว่า
เขาก็ประกาศตัวว่าเขาเป็นพวกธรรมะนี่
ครับ
แล้วก็มาคิดว่ามายุ่งกับการเมืองมากไป
ครับ
ถึงเวลาที่จะต้องหยุดบ้าง สองอย่างเมื่อมาประกอบกันคือไม่มีแรงบันดาลใจจาก
ไม่มีแรงบันดาลใจ
การมาช่วย
คุณจำลองไม่มา
พลตรีจำลอง เพราะนั้นก็หยุดอยู่ดีกว่า
ชะลอกิจกรรมเพื่อทบทวนตัวเองบ้าง
ฮะ
ประมาณนั้น ถ้าออกรบบ่อยๆนะฮะแล้วไม่เลือกสนามรบนะฮะ
ผม ฮะ
มันเปลี้ย
มันก็ขาดความเป็นสำนักปฏิบัติธรรม
มันช้ำ ครับ โอเคกลับมาเราทิ้งค้างผูกไว้เป็นประเด็นเมื่อตอนท้ายของเบรกที่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
เป็นไปได้หรือไม่ตั้งเป็นคำถามนะฮะ ภาพที่เห็นวันนี้แค่ทดสอบ ประชาธิปัตย์ทดสอบ mastermind ข้างหลังม็อบสวนลุมก็ต้องการทดสอบ
ครับ
นะฮะ อะไรต่อมีอะไรมันไม่ไหลมาที่สวนลุมวันนี้อย่างที่เขาคาดหวังเนี่ย
ครับ
อาจเป็นเพราะว่าประเมินและยังไม่สุกงอม แปลว่าศึกนี้ยังไม่ยุติ
ยังไม่ยุติฮะ
ยังมี ของที่จริงกว่านี้อีก
ครับ
เป็นไปได้ไหม
ผมว่าก็เป็นไปได้
เป็นไปได้
เป็นไปได้ที่เขายังไม่ใช้กำลังเต็มที่นะแต่ผมก็ขอวิเคราะห์ในซีกตรงกันข้ามไปด้วยกันเลยว่า
ครับ
ถึงแม้ว่า เขาจะทอดเวลา
ครับ
ทำให้ศึกยาวออกไป
ครับ
แล้วก็เตรียมโถมศึกใหญ่ข้างหน้าเนี่ย
ครับ
ผมก็ยังคาดว่าสำเร็จยาก
ครับ
เหตุผลที่ผมต้องการบอกก็คือว่า ผมเชื่อว่าอารมณ์คนไทยส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
ไม่ต้องการความวุ่นวายแบบนี้
ครับ
แล้วก็ยากที่คนส่วนใหญ่เนี่ยจะเข้ามาสมทบ
ครับ
แม้แต่คนที่เป็นมวลชนประชาธิปัตย์เนื้อแท้เนี่ยเมื่อสัมผัสกับคนส่วนใหญ่ที่ต้องการว่าเอ๊ะมันต้องสงบสิ
ครับ
มากๆเขาก็ถอยเหมือนกัน แล้วบังเอิญว่ารัฐบาลเขาก็ฉีดยามาเข็มใหญ่
ครับ
สภาปฏิรูป สภาปฏิรูปเนี่ยไม่รู้ว่าใครจะมองยังไงจะดูถูกเหยียดหยามยังไงหรือจะยกย่องไงสุดแท้แต่ผมมองอย่างคนกลางๆของผมเองว่า
ครับ
มันเป็นเจตนารมณ์อย่างหนึ่งที่รัฐบาลต้องการจะบอกกับประชาชนว่า รัฐบาลก็ต้องการ ให้สังคมเนี่ยสันติสุข
มุกนั้นมันไม่แป๊กเลยฮะว่ากันว่าคนในคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยยังไม่รู้เลย หลังจากที่เปิดประเด็นสภาปฏิรูปเอาไมค์จ่อปากคนในกรรมการยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทย เรียงคนเลยฮะตั้งแต่คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ลงมาถึงคุณจตุรนต์ฉายแสง ทุกคนเกิดอาการแน่นิ่งกันเป็นแถวเพราะไม่รู้เรื่องมาก่อนมุกมันไม่แป๊กเลยฮะ
ใช่ มันแป๊กแล้วมันจะไปเสียหายอะไรครับ ในเมื่อเขาออกมุกมาเพื่อเจรจา
โอเคไม่เป็นไร
ถูกไหม
นั่นคือมุมมองนั่นคือมุมมองของคุณวีระเชื่อว่านั่นคือการฉีดยา
ผมน่ะมองว่า คือผมมองว่าใครก็ตามจุดประกายของการเจรจา ชวนคนเข้านั่งโต๊ะเจรจากัน
มันลดอุณหภูมิได้
ถือว่าใช้ได้แล้ว
มันลดอุณหภูมิได้
นะมันบอกแนวโน้มว่าบ้านเมืองจะนำไปสู่ความสงบไม่ใช่นำไปสู่สงคราม
ครับ
ใช่ไหม
ผมจับประเด็นอย่างนี้ได้ไหมครับ เอาละผมล้อตามมุมมองของคุณวีระที่บอกว่าเที่ยวนี้ประเด็นมันไม่โดน แขกจึงมาไม่เยอะนะฮะที่มันไม่โดนเพราะว่ารัฐบาลบอกว่าร่างกฎหมายนิรโทษฉบับวรชัยเนี่ยจะนิรโทษแค่ประชาชน ทุกสี ที่เข้าไปเคลื่อนไหวทางการเมืองก่อนหน้านี้นี่ผมพูดแบบย่อๆนะฮะ
เข้าใจ
คนสั่งการไม่เกี่ยวแกนนำไม่เกี่ยว
ครับ ครับ
ทักษิณยิ่งไม่เกี่ยว ดังนั้นจะมาบอกว่าขัดขวางกฎหมายฉบับนี้ซึ่งมีสาระอย่างนี้
อ่าฮะ
มันจึงจุดไม่ติดกำลังบอกอย่างนั้นถูกไหม
ใช่ ใช่
โอเคงั้นคำถามต่อไป ถ้าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าฝ่ายตรงข้ามจะเรียกแขกแล้วสำเร็จ ถ้าจุดฟืนแล้วมันติด ก็เพราะตัวรัฐบาลเองก็เพราะตัวพรรคเพื่อไทยเอง
ใช่
ถูกใช่ไหมฮะ
ถูก
ถ้าเรียกแขกสำเร็จฟืนจะจุดติดก็เพราะตัว รัฐบาลเอง
ครับ
พรรคเพื่อไทยเองถูกไหมฮะ
ใช่
ถ้ารัฐบาลและพรรคเพื่อไทยทำอะไรดังต่อไปนี้ครับ จึงจะทำให้กระแสมันตีกลับและมันจะจุดติดอะไรครับ
ครับ ทุจริต
ทุจริตประการที่หนึ่ง
ทุจริตคอร์รัปชันเขาสิ รีบทำเข้า แล้วรับรองเลย
ไปแน่
ไปทันทีเพราะผมก็จะร่วมกับขบวนการโค่นล้มเหมือนกัน
ตรงนี้จะเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญซึ่งถ้าเวลาพอผมจะย้อนกลับมาถาม
ฮะ ใช่
หลายคนบอกว่าประเด็นทุจริตเนี่ยจะทำให้รัฐบาลเผลอๆไม่รอดสิ้นปีนี้เขาว่ากันอย่างนี้นะ
วันหลังก็ได้ ฮะ ทุกรัฐบาล
โอเค
ถ้าทุจริตคอร์รัปชันให้เราเห็นได้จับได้มีหลักฐานต้องไม่ให้อยู่เลย
ย้อนกลับมาล้อไปกับเรื่อง
ฮะ